ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป
ครับ
Talk วันนี้กลับมาอีกแล้ว
อ่าฮะ
วันนี้เรามาคุยเรื่องเครียดกว่าเดิมที่มันอยู่ในใกล้ๆกับเรื่องการ์ดแต่ก็เป็นเกือบจะเป็นเรื่องส่วนตัว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวมันมันก็จะเครียดขึ้นมานิดนึงไงจะแบบไม่เกี่ยวกับเรื่องการ์ดตรงๆแล้วกันอ่ะวัน
อ๋อ มีความจริงจัง
ใช่มีความมีความจริงจังอีกแล้วเราชอบจริงๆเลยมีความจริงจังเลยในอ่าในวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรนะ
ในระดับหนึ่ง ฮะเป็นเรื่องของเอ่อทีม
เราคุย ทีม อ่าเป็นทีมแล้วผมที่มันเปลี่ยนไปตาม
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรออ่ะทีมทีมที่แปลว่าอ่าอะไรกลุ่มอ่าเป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างงี้นะครับนะเหตุผลในการทำเรื่องนี้คืออยากทำมานานแล้ว
กลุ่ม เออ ครับ
แต่เนื่องด้วยก่อนหน้านี้น้องๆก็รู้สภาวะของกระแปะกันเนาะก็ไม่สะดวกในการมาทำนะครับแล้วคนอื่นพูดอย่าง
ครับ
เอา พี พี ไอ พี พูดคงไม่รู้เรื่องนะครับถึงจะอยู่ทีมเดียวกันก็ตามนะครับผมนะก็เลย
อ้าว เอาแล้วแอตตอมอ่ะ
อ่าอู้หนักเลยไม่มา <laughs> นะครับนะ
ยุ่งจัด
ยุ่งจัดยุ่งกับเกมเนี่ย <laughs> โอเคในเรื่องของทีมนะครับนะเหตุผลที่เอามาอีกเรื่องอ่าเหตุเหตุผลที่เอามาจริงๆแล้วกันของเรื่องนี้คือ
ครับ
มันมีน้องๆหลายๆคนเห็นพวกพวกพี่ว่าเป็นทีม
อ่า
อ่าเป็นทีมเดียวกันอยากมีทีมบ้างอ่าหลายๆคนคงคิดว่าเฮ้ยเราต้องมีทีมเหมือนในหนังป่ะอ่า
อืม
คิว โฟร์ คิว โฟร์อ่าเรามีทีมแข่งอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นทีมอะไรก็ว่าไป
โอ้โห อือหือ
ซึ่งเราวันนี้เรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียและก็เรื่องของทีมที่มันไม่ได้เป็นความเป็นมันก็ต้องเป็นความเป็นจริงนิดนึงอะเนาะ
อือหือ
ว่าทีมควรจะเป็นยังไงหรือว่าไม่ควรเป็นไงอันนี้ก็
ซึ่งมันก็ไม่ได้อลังการอะไรขนาดนั้นหรอก
มัน เออมันก็ไม่อลังการขนาดนั้นแต่ว่าพี่คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญตรงไหนคือน้องสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิต
อืม
ประจำวันในการเรียนได้เพราะว่าเราทำงานทุกอย่างมันจะมีทีมมันต้องมีทีมมันทำคนเดียวไม่ได้อะ
เช่นการทำงานกลุ่ม
ใช่นั่นแหละคือการทำงานกลุ่มก็คือทีม
โอ้พูดแล้วช้ำเลยเรื่องทำงานกลุ่มเนี่ย
อ่าเห็นไหมเนี่ยเริ่มละโอเคเรามาเข้าเรื่องกับแวนการ์ดก่อนวางโชว์ไว้ไม่รู้จะเอาอะไรมาโชว์น้องเขาวางเฉยๆพวกพี่อ่าอย่างพวกพี่ที่พี่พวกพี่พวกพี่เคยพูดเรื่องพี่เคยทำคลิป talk เกี่ยวกับเรื่องประวัติของช่องหรืออะไรต่างๆไปแล้วพี่เคยเล่าเรื่องถึงเรื่องของทีมไปแล้วว่าทีมนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงมาพูดถึงทีมของเราก่อนดีไหมก่อนจะไปเรื่องไกลๆตัวเลยนะหรือว่าจะเล่าประวัติเอาใกล้ๆตัวก่อนทีมของพวกพี่เกิดมาจากทุกคนเล่นการ์ดเหมือนกันอ่ะไม่ได้ว่าทุกคนแบบนั่งกินข้าวอยู่ข้างทางเฮ้ยเข้าทีมกันเปล่าไม่ใช่นะครับนะก็
อือหือ ครับ เอาใกล้ๆตัวก่อน ครับ อาจจะเป็นศัตรูกันมาก่อนแล้วเป็นทีมเดียวกันเหมือนในหนังหรือเปล่า
อ่า อ๋อเหรออย่างนั้นเลยเหรอไม่ใช่อ่ะทีมในความหมายของพวกพี่นะครับอ่าพี่เป็นพี่เป็นคนสร้างทีมแอตโตเป็นคนสร้างทีมขึ้นมา
เออ อ่ะฮะ ครับ
พี่อ่าแอตโตเป็นคนสร้างทีมคือทีมก็มีไว้ทำไมมีไว้หนึ่งเลยไว้แข่งการ์ด
อืม
อ่าทีมแข่งการ์ดเนี่ยจะเตะบอลก็ใช่เรื่องนะครับ
แข่งจับคู่สองคนสามคนอะไรงี้
อ่าแข่งแข่งจับคู่หรือว่าแข่งทีม
อืม
นะครับโดยตัวทีมจะเห็นว่ามีสี่คนแต่จะไปแข่งสามคนจะแข่งยังไงกันไม่ว่างคน
เผื่อ
<laughs> เป็นตัวตายตัวแทนกันไว้คนหนึ่งก็คืออ่ะโอเคมันจะมี
แต่ถ้าสมมติว่างกันหมดแล้วก็หาทีมใหม่กันได้ไง
ใช่มันจะมีเพื่อนๆกันต่อไปอีกอ่าแต่ทีเนี้ยแต่สมมติว่ากันแบบไม่พอจริงๆเราจะมีทีมกันไว้คนหนึ่งหนึ่งคน
เออ ครับ สำรองเผื่อบาดเจ็บ
เนี่ย เป็นตัวสำรองกันบาดเจ็บไว้นะครับอันนี้คืออันนี้เหตุผลที่ตั้งทีมเพราะว่าในยุคนั้นเป็นยุคเราล่าของรางวัล
ครับ
อ่าคลิกเมื่อก่อนแข่งเก่งพอสมควรทุกวันนี้เลิกแข่งแก่แล้ว ไม่กินข้าวนานไม่ไหวเดี๋ยวตาย
ไม่ว่างก็บอกไม่ว่าง
ก็เอาเหรอ
ทำงานก็บอกทำงานสิ
โอเค อ่ะแล้วทีเนี้ย ทีมเนี้ยที่พี่ตั้งอ่าที่บอกไปถามว่ามีชื่อมีอะไรไหมก็คงจะเป็นเป็นแทร็ปอยู่ดี
ครับ
นะครับมาว่ามันก็ลามมาถึงการทำงานที่ช่องนี้ทุกวันนี้ด้วย
อืม
นะครับ โดยทีมเนี่ยเราต้องทำงานถ้าเป็นแค่การ์ดอย่างเงี้ยมันอยู่แล้วว่าเราอาจจะไม่ต้องทำงานแบบว่าเฮ้ยทีมนี้นะเดี๋ยวเองไปทำไอ้นู่นทำไอ้นี้ก็คือเอาง่ายๆมันมีแค่แข่งการ์ด
เอาคนครบก็พอแล้ว
เออเอาคนครบก็พอแล้วนะครับซึ่งในทีมต้องทำอะไรต้องทำในในที่พี่ทำนะคือดูว่าใครมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง
อืม
อ่าอย่าง ไอ พี พี เอ พี เนี่ยจุดอ่อนมันมากๆเลยมันชอบจับการ์ดแบบหักออกอย่างเงี้ยเยอะๆอ่ะ
แล้วอีกฝ่ายก็เห็น
แล้วฝั่งตรงข้ามถ้าสูงเอออีกฝ่ายก็เห็นอันนี้คือข้อเสียเราต้องรู้ว่าเออไอคนเนี้ยมันมีข้อเสียอะไรยังไงหรืออาแปะเนี่ยมันก็มีข้อเสียมันชอบเล่นแล้วเบลอตัวเอง
นั่นน่ะสิ
อ่านะครับหรือไอ อะตอมเนี่ยมันก็มีข้อเสียของมันอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราต้องช่วยเหลือในการดูแลในตัวทีมว่าให้ทีมอ่ะมันเก่งแล้วมันเดินไปข้างหน้าได้พร้อมกัน
ครับ
อ่ามันคือถึงเรียกว่าทีมไง
อืม
ไม่งั้นปล่อยคนนึงมันอยู่ข้างท้ายอ่ะ
ก็ไม่ใช่
แต่ทุกคนมันไปไปนู่นแล้วอ่ะเข้าเส้นชัยแล้วอ่ะ มันไม่ได้เรียกว่าทีม
ต้องไปด้วยกัน
อันนั้นอันนั้นคือมันอันนั้นเรากลายเป็นบันไดให้เขาเหยียบไปเฉยๆ
โอ้โห
นะครับ
เจ็บช้
อันนี้อันนี้พูดถึงเรื่องจริงนะมันก็เหมือนเราเป็นบันไดจริงเนาะ
ำครับ ใช่
อ่ะแต่ก็ทีมมันช่วยเหลือกันอย่างที่พี่นะพี่ออกกฎเรื่องในทีมมาคืออะไรหนึ่งทุกคนต้องอ่าของพี่ทุกคนจะเล่นคนละแคนกันเกือบเกือบหมดเลย ไม่งั้นก็จะเป็นคนละสายกันไปเลยซึ่งจะไม่มีใครเก็บอะไรที่มันซ้ำซ้ำกันคือมันนี้มันอยู่ที่ความชอบของส่วนบุคคลไปด้วย
แต่จริงๆมันก็ไม่ถือมันก็ไม่ค่อยเป็นกฎเท่าไหร่นะ
แล้วมัน มันมันมันไม่ค่อยเป็นกฎหรอกแต่ว่ามันคือความชอบของคนแต่เราคุยกันไงมันคือการคุยกันทำอย่างนี้เพื่ออะไรเพราะว่า
อืม แล้วมันก็ดันเข้ามือพอดีด้วยไง
ใช่ทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนจะได้เล่นในแคนที่ตัวเองไม่เล่นได้
อือฮึ
สองทุกคนได้ยืมการ์ดคนอื่นเล่นได้โดยที่เราได้เล่นกี่แคนก็ได้เราอยากเล่นแคนเนี้ยยืมหน่อยดิไอ้แปะยืมหน่อย
อ่า
อ่าแปะก็เอามาให้ยืมใช่ไหมอ่าเล็บเอ้ยพี่ผมอยากเล่นแคนนี้อ่ะเอาไปเดี๋ยวก็ค่อยมาคืน
ขอลองหน่อยสิเห็นกำลังเมตา
เออขอลองหน่อยอ่ะ คือมันเป็นอะไรมันคือการแลกเปลี่ยนมันคือการแลกเปลี่ยน deck การแลกเปลี่ยน deck มันทำอะไรได้ทำให้ เรารู้ว่า deck ไหนมันทำอะไรได้บ้าง
อืม
น้องๆถามมาว่าเทคนิคทำยังไงให้เก่งเนี่ยคือการที่มันเก่งได้คือมันต้องรู้ว่า deck เขาทำอะไรได้
ใช่
ไม่ใช่ว่าเรารู้ว่า deck เราทำอะไรได้แต่เราไปพี่ทำอะไรได้อันเนี้ย ถ้า พี่แข่งนะพี่ยังไม่ถามว่าทำอะไรได้แต่พี่จะรู้ว่าเกือบทุกตัวมันทำอะไรได้นอกจากเป็นแคนที่เราไม่ค่อยได้แตะ
อืม
จริงๆมันถึงจะไม่รู้แค่นั้นเอง
แบบว่านอกกระแสหนักๆจัดๆอะไรเงี้ย
เออนอกกระแสหนักๆหรือว่าตัวที่หรือว่าตัวที่เราไม่ค่อยได้สู้ด้วยอ่ะ
นานๆเห็นที อือหือ
นั่น unit บางตัวที่แปลกๆเราถึงจะถามแค่นั้นเอง
ครับ
นะโดยอันเนี้ยคือข้อดีเลย
อืม
ข้อดีแล้วก็ยืมเล่นได้ยืมกันเล่นได้แต่อันนี้คือต้องสนิทกันระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าต้องรักษาของกันเองได้พอสมควร
แบบว่าเอาของมาทิ้งไว้ที่บ้านอะไรเงี้ย
เออต้องรักษาของกันเองได้พอสมควรเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยยืมหน่อยวันนึงเอาไปโดนน้ำเปื่อยเป็นโอ้ยุ่ยไม่เอานะ
กลับมาอีกทีเปื่อย
นะครับนะและอีกข้อหนึ่งที่พี่ที่พี่ทำทีมนี้ขึ้นมาพี่ออกออกกฎไว้ออกเป็นแบบกฎคร่าวๆแบบคุยกันไว้คือ เวลาพี่อยากได้อยากได้ของหรือว่าต้องใช้อะไรที่ไปในงานแข่งเพราะว่างานการ์ดมันใช้สี่ใบใช่ไหม
อืม ใช่
ถ้าไปงานแข่งมันก็ต้องเฉลี่ยโดยจะต้องใช้สี่คนถูกไหม
ถูกต้อง
เพราะว่าคนหนึ่งจะได้แค่อย่างใบสมมติได้ใบหนึ่งจะได้แค่คนละใบ
คนละใบ อ่า
อ่ะเวลาพี่อยากได้อะไรทุกคนต้องหาให้แต่เวลาที่คนไหนอยากได้อะไรเราต้องไปหาคืนให้เขา
ใช่
ซึ่งมันเป็นการมันเป็นการเออมันเป็นการช่วยมันเป็นการช่วยเหลือกันแบบว่าเฮ้ยแปะวันนี้ชาโดออกวะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ช่วยแข่งหน่อยดิ
เอาไป
อ่าไปแห่แห่กันไปสี่สามคนสี่คนแข่งแล้วเพื่อให้ได้แค่ตัวนั้นมาแต่ว่าพอถึงงานที่มันเป็นงานของเขาอ่ะ
อือฮึ
เฮ้ยเนี่ยแปะไดเมนออกเดี๋ยวพี่ไปช่วยอ่ะก็เราก็ต้องไปช่วยเขาคืนคือมันเป็น
อ่ะแล้วก็ไป
มันเป็นการเกื้อกูลกันในทีมว่าเออเขาขาดเขาขาดเรามีเรามีเขาต้องมี
ครับ อืม
เราขาดเขาก็ต้องขาดแล้วอะไรเป็นเรื่องของเรื่องของว่าการช่วยเหลือกัน
เหมือนอย่างเช่นงานใหญ่ที่เราไปกันสองวันอะไรอย่างนี้
พึ่งพาอาศัย ใช่งานอย่างที่ไปกันสองวันอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะคือไปเยอะเพราะว่าเอาคนไปช่วยหาของกันแล้วเราก็ทำการเทรดคืนคืนกันเฮ้ย
ครับ
เอานี่ไปเอานั่นไป
คือบางทีก็ไม่ใช่แค่ทีมเราอย่างเดียวไงบางทีก็แบบว่าเพื่อนๆเราด้วย
ใช่ก็ อ่าเพื่อนเพื่อนเรารู้จักกันเฮ้ยอยากได้อะขาดใบนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการเทรดอะไรกันเกิดขึ้น
ครับ
มันก็เข้าไปสู่ระบบการ trading การ์ดเกมถูกไหมอ่ะและอันเนี้ยพี่ว่ากฎข้อข้อข้อนี้มันไม่เชิงเอาจริงมันไม่ได้ตั้งเป็นกฎตายตัวหรอกแต่ว่า
ครับ อืม
มันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลที่พี่มองว่า
เป็นเรื่องที่ดีนะ
ทุกคนเออมันทุกคนมันต้องได้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปงานนี้เว้ยเราเป็นหัวหน้าทีมเว้ยเฮ้ยเอามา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  อืม เป็นหัวหน้าทีมโอเค มันจะเอาไปทำไมคนเดียวอันพี่ถามว่าพี่ถ้าถามว่าถ้าอยากได้แบบเป็นของเราเยอะ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในงานเป็นของของเราอ่ะ
อือฮึ
พี่จะทำยังไง
เออนั่นน่ะสิ
พี่จ่ายเงินจ้างคนในทีมแข่ง แล้วพี่ก็กวาดของมาบอกเฮ้ย
อย่าเรียกว่าจ้างเรียกว่าช่วยออกค่าแข่ง
อ่าเชื่อเป็นระบบนายทุน
เออ
อันนี้คือถามว่าทำได้ไหมมันก็ไม่ผิดนะ
ครับ
ถ้ามันเหยียบของเราเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เอาคนอื่นแข่งแล้วเราหยิบของเขามาหมดนี่น่าเกลียดชิบหายเลย
นั่นน่ะสิ
นะก็คือแบบ
ถือว่าช่วยๆกันไป
เออถือว่าช่วยๆกันเฮ้ยไปแข่งไหมแล้วพี่สมมติพี่ไออะตอมเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดนของอะไรสังเกตไหม
อืม
แอตโตก็จะมองเฮ้ยไอตอมมันไม่ค่อยโดนไปปะ ให้มันออกค่ารถอะไรค่าเรืออะไรก็ว่าไปเอาไปปะเดี๋ยวออกให้
เออ
เออมันก็ไปแข่งเพราะว่ามันก็ไปแข่งเฉยๆเออ
ออกค่าแข่งเลี้ยงโค้งเลี้ยงข้าวอะไรก็ว่าไป
แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือการช่วยเหลือกันแค่นั้นเอง
ครับ
เวลาที่มันมีอย่างเงี้ยเฮ้ยเราก็ ดูก็คือทำให้มันไม่น่าเกลียดอะว่าเออ
อืม
เฮ้ยอันนี้รับได้รับได้รับได้ประมาณนี้ไปนะครับนะเป็นระบบนายทุน
มันก็ไม่เชิงหรอก
อืมอืม
ถือว่าช่วยๆกัน
ชื่อใช่มันจริงๆในทีมเดียวช่วยกันคือถ้าเรามีคนอื่นก็มีแต่ส่วนใหญ่อะปัญหาเนี้ยมันจะเกิดขึ้นตรงที่ว่าคนในทีมเล่นแคนเดียวกันซ้ำกันเยอะๆโดยโดยที่พี่ก็เข้าใจนะว่าบางคนก็ชอบชอบเหมือนเหมือนกัน
อืม อือฮึ
นะครับแต่ว่าเอิญทีมเราอะความชอบมันไม่ค่อยเหมือนกัน นะครับไปคนละทางเลย นะครับนะก็เลยเป็นประมาณนี้ได้นะครับอันเนี้ยมันพูดถึงมาประมาณนี้แล้วเนาะ
ครับ
มันจะถ้าวนเข้ามาจริงๆเรามาเรื่องใกล้ตัวของน้องเขามากกันหน่อยดีกว่าเพราะเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องของการ์ดไปแล้ว
อ่าฮะ
การทำงานกลุ่ม
อืม
ก็คือทีม
ครับ
นะครับการทำงานกลุ่มเนี่ยมันก็คือการตั้งทีมขึ้นมาทีมหนึ่งเพื่อทำงานอันนี้พี่
สักอย่างหนึ่งให้ประสบความสำเร็จ
ใช่ ไม่งานงานกลุ่มรายงานประกาศ
อืม
present หน้าห้อง
อือฮึ
ทำอะไรก็ตามแม้ว่ากระทั่งในวัยรุ่นเนี่ยล่าสุดมีแข่งคอนเสิร์ตวงดนตรีก็ยังเป็นกลุ่ม
ใช่
เพราะเป็นวงดนตรีไงมันไม่ได้บอกว่าเดี่ยวดนตรี ใช่ไหม
อันนั้นหนักเลยทำวงเนี่ย
อ่า อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นกลุ่มหมดในวัยรุ่นเนี่ยน้องๆจะเจอกับคำว่าทำงานกลุ่ม
ครับ
ค่อนข้างเยอะนะครับการทำงานกลุ่มเนี่ย สุดท้ายอันนี้พูดตรงๆรวบรวบให้เลย สุดท้ายคนที่ทำงานกลุ่มกับหรือไม่ทำงานกลุ่มเนี่ยจะเกาะกลุ่มกันเอง
อืม
อ่ะงงไหม อ่างงงงสิ
อธิบายอธิบาย
อธิบายก็คือ สมมุติเราเข้าไปที่เนี่ยสมมุติเราเรียนม หนึ่งเพิ่งเข้าม หนึ่ง
อ่าฮะ
เทอมหนึ่ง และเขามีงานกลุ่ม
อืม
เราก็จะค่อนข้างจะจับกลุ่มกันกับเพื่อนสนิท
อ่าฮะ
ไอ้เฮ้ยเอ้ยแต่สุดและไลน์มันจะเริ่มออกตอนจับกลุ่มกับเพื่อนสนิทคือมันจะมีคนที่ทำงานกับคนที่ไม่ทำงาน
คนที่ไม่ทำงาน
และพอหลังจากเทอมหนึ่งผ่านไปถ้ามันไม่มีงานกลุ่มอีกเลยเป็นเทอมสองปุ๊บคนที่ทำงานมันจะจับกลุ่มกันเอง
เราจะรู้แล้ว
และคนที่ไม่ทำงานมันจะจับกลุ่มกันเอง ซึ่งสังเกตไหม
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามช่วยเหลือเกื้อกูลเราสำหรับคนที่ทำเป็น
อือฮึ
แต่เขารู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ที่มีมันไม่มีประโยชน์ที่มีคนอย่างนี้อยู่ในกลุ่ม
อืมใช่ เหมือนกับตัวกินแรงอ่ะ
แต่และที่ อ่ามันเป็นตัวกินแรงเพื่อนเพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งถ้าเราทำงานกลุ่มคำว่าทำงานกลุ่มทุกคนต้องทำงาน
ครับ
ไม่ใช่ว่ามานั่งบริโภค กำลัง นะครับกินแรงนั่งบริโภคกำลังอยู่ในกลุ่ม
กินแรง อืม
เขาเขารู้ว่าเฮ้ย มีไปมันก็ไม่ได้ช่วยดีขึ้นเลย
นั่นน่ะสิ
เออต้องมาใส่ชื่อมันส่งงานอีกใช่ไหม
ตังค์ก็ไม่จ่าย
อ่าตังก็อ่าตังจ่ายแต่ตังเป็นระบบในทุนอีกแล้ว
อ๋อ โอ้ยถ้าจ่ายแต่ตังค์นี่ผมไถเรียบไปนะ
อ่าไม่ไม่ไม่มันจะมีแบบว่าหารเท่าๆกันไง
อ๋อเฮ้ยผมไม่หารมันมีคำว่าหารกับผมอะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
แต่คนอื่นทำงาน อ่าไม่ไม่ไม่ตอนเด็กตอนเด็กตอนเด็ก
อ๋อ
ใช่ไหมสมมุติออกคนละยี่สิบบาทใช่ไหมกลุ่มห้าคนก็จะร้อยหนึ่งใช่ไหม
อืม อ่าฮะ
แต่ว่าจะมีคนหนึ่งอ่ะที่ออกแรงไปด้วยแล้วทำร่วมๆเกือบร้อยอ่ะ
อ่าฮะ
<laughs> เข้าใจไหมแต่ต้องออกตังค์ยี่สิบบาทอ่ะ แต่ทีเนี้ยอ่ะ พอผ่านเทอมหนึ่งอย่างที่พี่บอกไปคือตอนแรกเราก็จับกับเพื่อนสนิทแหละแต่ทีนี้เราจะรู้เราเฮ้ยเพื่อนสนิทอ่ะ มันไม่ทำงาน แล้วเวลาจับกลุ่มมาจับยังไงคือคนเก่งมันจะเริ่มอยู่ด้วยกันเอง
อืม
คนไม่เก่งก็ต้องก็เขาเรียกว่าอย่ารวมกันดีกว่าเขาไม่มีทางเลือก <laughs> ถูกไหม
ฟอร์มทีมฟอร์มทีม
อ่าเขาก็จะเป็นแบบดีมทีม ทีมในฝัน <laughs> บังบังเกิดขึ้นมา
ครับ
อันนี้ไม่ได้ว่าคือเขาไม่ได้แบบแย่หรืออะไรนะแต่หมายถึงว่า มัน
ก็ไม่รู้จะไปอยู่กับใครอ่ะเออผมก็เป็นไง
คือเขาไม่เอาเขาไม่เอาอ่ะอันนี้อันนี้คือเขาไม่เอาอันนี้คืออันนี้พูดถึงอันนี้คือการปรับตัวด้วยนะเพราะว่า
เออ อืม
ถ้ามันเกิดอย่างนั้นกับตัวเราอ่ะถ้าเราเป็นเด็กทำงานอ่ะมันไม่มีปัญหา
อืม
ในเรื่องของการทำทีมเพราะทีมทุกคนต้องเดินไปพร้อมกันทำงานด้วยกัน
ครับ
อ่ะแต่ถ้าสมมุติเป็นกลายเป็น dream team <laughs> ทีมในฝัน <laughs> ซึ่งทุกคนทุกคนเหลือแล้วต้องมารู้จำเป็นมารวมกันอยู่ในไอ้
อ่าฮะ
dream team เนี่ย นะครับมัน
ความมันบังเกิดบอกเลย
ความมันจะบังเกิดคือถ้าคนพวกนี้ไม่ทำงานด้วยกันแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่เราไม่ทำงานอ่ะ มันจะเจ๊งนะครับแล้วเหมือนเราบีบอ่ะเราอยากผ่านแต่คนอื่นเออช่างมันเออช่างมันมันมีนะคนอย่างเงี้ยมันมีนะคนที่แบบอะไรกันอ่ะเออช่างมันเฮ้ยเสร็จแล้วมาเก็บตังค์แล้วกัน
เจ๊ง เออ
อ่าจะมีมันจะมีสายแบบสายเปย์
สายเปย์
สายเปย์อยู่
สายเปย์ต้องไถนะ
ใช่ต้องไถเลยอ่ะพวกคนก็คือนั่นแหละก็คือตัวงานจะไม่เดิน
แต่จริงๆก็มีอีกเคสหนึ่งนะ
กลุ่ม อ่ะเป็นยังไง
กลางๆแบบผมอ่ะ
อ๋อมันจะทำมั่งไม่ทำมั่งแล้วแต่ลม
เออคนเก่งก็ไม่เอา <laughs> คนอ่อนก็ไม่อยากอยู่
อ่าเป็นธรรมดา ไม่คือมันจะรู้คนอ่ะมันจะรู้ว่าการจับกลุ่มเราจะอยู่กลุ่มไหนแล้วเราจะทำอะไรในจุดนั้นได้มากกว่ายิ่งเราเรียนสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับน้องๆจะรู้ว่าการจับกลุ่มเนี่ยมันจะค่อนข้างมีผลต่ออนาคตมากไม่ใช่ว่าคนที่เก่งเขาจะไม่สนใจใยดีเราอย่างที่บอกไปเขาเอารู้สึกเอาเราไปก็เป็นตัวถ่วง
อืม ครับ เขาก็ต้องเอาตัวรอดอ่ะทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดทั้งนั้นแหละ
เขาต้องเอาตัวรอด มันไม่มีมันนอกจากว่าอาจารย์จับกลุ่มให้จริงๆอ่ะ เขาถึงเราเราจะรู้สึกว่าเออมันมีคนเก่งอยู่ในกลุ่มได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเอาปล่อยเอาจริงๆอ่ะคนเก่งมันรวมคนเก่งอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนพี่เรียนมันก็จะเป็นอย่างนั้น <laughs> มันหรือคนที่ทำงานก็จะทำอย่างนั้นนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องของงานกลุ่มเนาะ
ครับ
จะเรียกได้ว่า มันมันคือเรื่องที่ค่อนข้างแบบ มันคือเรื่องที่ค่อนข้างแบบเซนซิทีฟในเรื่องแบบบางทีอาจจะถึงขั้นเสียเพื่อนเพื่อนเลยนะเพราะว่าอยู่ในห้องเดียวกันแต่ว่าเฮ้ยมึงไม่เอากูเข้ากลุ่มอะอะไรประมาณเนี้ยเออมันเป็นเรื่องมันเป็น
ละเอียดอ่อน เออ เสียใจน้อยใจ
ใช่ใช่มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากเลยนะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆอะครับมันอยู่ที่ทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวเรานะครับนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอะไรก็ตามอันนี้คือแค่อันแรกที่เราพูดถึงคือกลุ่มการ์ดเนาะเรายังต้องช่วยเหลือกันเลยแต่ถ้าสมมุติเป็นแค่เอากลุ่มในโรงเรียนเนี่ยซึ่งกลุ่มในโรงเรียนมันอยู่ๆแป๊บๆเดี๋ยวมันก็จบปีมันก็
ครับ
แยกย้ายกันไปอ่ะแต่ว่าไอ้ไอ้ที่ถ้าเป็นกลุ่มการ์ดอะแต่เราไปปุ๊บ
แยกย้าย
เราหวังแต่ได้ของเงี้ยสมมุติเราไปเราดูในกลุ่มคนเล่นการ์ดแต่ว่าเฮ้ย แล้วเขาได้รางวัลเฮ้ยแค่นี้แค่นี้แค่นี้กูเล่นแค่นี้กูเล่นแค่นี้กูเล่น เราต้องการเอาอย่างเดียวแต่เราไม่ให้เขาเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยเอามาดิเอามามาเนี่ยเอามามาเดี๋ยวมา มันจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่เอาเราอยู่แล้วเพราะทำไมเราเห็นแก่ได้
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมเปรียบเทียบกันก็คือเหมือนเราไม่ทำอะไรอ่ะ มันเหมือนกันเลยนะคือเขาไปแข่งแล้วเขาได้มาแต่เราไม่ทำอะไรแล้วเราไปขอเขาอ่ะ มันก็ไม่ต่างกับที่เราไม่ทำงานในการกลุ่มเท่าไหร่หรอก
อืม
นะครับนะ
หวังผลอย่างเดียว
หวังผลอย่างเดียวนะครับ
แต่ไม่ลงทุน
หว่านหว่านพืชไปก่อนเฉยๆ
ไม่หวานได้ดีอันเนี้ย
ไม่หว่านอันนี้
หวังผลอย่างเดียว
อันไม่อันนี้จ่ายค่าปุ๋ยไปเฉยๆ
อ๋อ
จ่ายค่าปุ๋ย บางคนไม่จ่ายด้วยค่าปุ๋ย นะครับนะโอเคน่าจะเป็นปัญหาระดับหนึ่งที่น้องๆก็บางคนพี่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะ
ครับ
กับปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เอาเราเข้ากลุ่มอ่ะมันจะมีหน่อยมีหน่อยมันจะบางคนหลายคนก็มีหน่อยทำไมไม่เอาเราเข้ากลุ่มให้มองกลับมามองที่ตัวเองก่อนว่าเราทำงานในจุดของเราดีแล้วหรือยัง
ครับ
และก็มามองที่ว่ากลุ่มเขาต้องการอะไรมากกว่าที่ว่าเขาอาจจะต้องการคนทำงานจริงๆไม่ใช่ว่ามาเล่นๆเขาต้องการจะผ่านเขาต้องการจะอะไรอย่างเงี้ยและมันยาวไปถึงงานในอนาคตที่ว่ามันต้องทำงานกันเป็นกลุ่มอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นหัวหน้ากลุ่มเราต้องบ้าอำนาจเฮ้ยไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเรานั่งกระดิกตีน
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วนะเขาไม่เรียกว่ากลุ่มเขาเขาเรียกว่าหัวหน้า <laughs> นะครับนะเขาเรียก ว่าเจ้านายเขาเรียกว่าเจ้าของบริษัทน่าจะง่ายกว่า
leader leader
<laughs> นะ
เอาจริงเจ้าของบริษัทมันก็ไม่ได้สบายอยู่ดีอ่ะ
มันก็ไม่ได้ว่าสบายหรอกแบบมันก็อันนี้แบบอธิบายเข้าใจไงเนาะ
อ๋อฮะ
อ่ะ ก็บางทีมันจะดูแบบว่างานกลุ่มเนี่ยมันเป็นเรื่องแค่ยุ่งยากเพราะว่าต่างคนมันต่างความคิดเห็นกัน
ครับ
นะครับแต่มันก็คือในช่วงเวลาช่วงหนึ่งที่เราจับกับกลุ่มที่มันไม่ถูกกลุ่มแค่นั้นแหละแต่ถ้ามันถูกกลุ่ม
ผิดที่ผิดเวลานิดนึง
อ่าแต่ถ้าเราถูกกลุ่มถูกที่ถูกทางเมื่อไหร่นะครับกลุ่มมันก็จะเจริญได้กลุ่มมันก็จะดีได้แค่นั้นเองเนาะ
ครับ
โอเคก็ฝากไว้ครับกับเรื่องทำงานกลุ่มเรื่องทีม
อืม
มันค่อนข้างสำคัญกับชีวิตมนุษย์มากอยากพูดมานานแล้วไม่มีโอกาสสักทีนะครับนะ
เรื่องของทีมเวิร์ก
ใช่เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันทำงานไปแล้วต้องมีทีมไม่ว่าคุณจะไปทำงานอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าคุณจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคุณยังต้องมีคนลวกกับคนล้างจานเลย
อืม
อ่าคนล้างจานล้างไม่ทันเราเอาอะไรใส่ก๋วยเตี๋ยวให้เขากินล่ะใส่หม้อไปเลยมันก็ใช้เรื่องใช้ราวกินนะครับนะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีในการที่มันมีกลุ่มดีๆ
นั่นน่ะสิ มันก็อยู่กับเราตลอดชีวิตแหละ
แล้วก็ ใช่อยู่กับการเนี่ยขึ้นอยู่กับการปรับ
ตั้งแต่เรื่องตั้งแต่ตอนเรียนยันทำงานอ่ะการทำงานกลุ่มเนี่ย
ตัว ใช่ ปรับตัวปรับอะไรด้วยเพราะงานกลุ่มเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องปรับตัว
ครับ
นะครับถึงเราบางทีแบบงานกลุ่มบางงานเราอาจจะเหม็นขี้หน้าคนในกลุ่มที่เขาจับมาด้วยก็ตามแต่บางทีเราก็จำเป็นต้องทำนะแล้วมีวิธีเอาตัวรอดง่ายๆครับอย่างที่พี่เคยทำมาก่อนนะครับถ้างานกลุ่มเนี่ยเราไม่รู้จะทำอะไรจริงๆซึ่งมันเป็นสายสมมติแต่เป็นสายวิชาการเราไม่รู้จะทำอะไรจริงๆเราเราคิดไม่ออกเออเรา
ครับ อืม skill ไม่ถึง
skill ไม่ถึงมีมีปรินเตอร์ช่วยได้ครับพี่ยื่นเลยเฮ้ยกูมีปรินเตอร์
ครับ
<laughs> ทุกอย่างจะ
ระบบนายทุน
ทุกอย่างจะเคลียร์ปัญหาไปได้ทันทีคือเรามีปรินเตอร์ครับตอนนั้นในรุ่นในยุคของพี่คือปรินเตอร์มันไม่ได้มีทุกบ้านไง
ครับ
แล้วว่าการปริ้นเนี่ยใบสิบห้าบาทในการทำเล่ม
แพงเอาเรื่อง
ในการทำเล่มเล่มหนึ่งเนี่ยมันจะตกค่อนข้างหลายร้อยเลยถ้าบ้านใครโผล่มาแล้วยกมือว่ามีปรินเตอร์ทีเดียวเนี่ยทุกคนจะดีใจอย่างหาที่สุดไม่ได้
เพื่อนรัก
นะเป็นเฮ้ยมีปรินเตอร์นะครับเพื่อนก็จะแบบเอ้ยแล้วเออจับเข้ากลุ่มแล้วเราก็ไม่ต้องทำงานมันทำงานให้เราเฮ้ยแก้ยังอะไรอย่างเราไม่เราไม่ต้องแบกปรินเตอร์ไงเราปริ้นที่บ้านแล้วเข้าเล่มให้มัน
เราก็แบกปรินเตอร์ไป อ๋อ อ๋อ
อ่านะครับนะโอเคก็เป็นเทคนิคหนึ่งแล้วกันในการทำงานกลุ่มคือทำให้เขารู้ว่าเรามีคุณค่าในกลุ่มอ่ะ
ครับ
เรามีเอ้ยถึงเราทำงานตรงนี้ไม่ได้นะเราไม่ชำนาญแต่เราเออเราเออเราลงเรามีอย่างอื่นที่แบบเอ้ยเราช่วยได้นะ
ลงแรงก็ได้ ครับ
อ่าหรือว่าเฮ้ย เราไม่สามารถทำงานในกลุ่มอย่างนี้ได้สมมติเป็นงานศิลปะแล้วกัน
อืม
เราก็ลงแรงในการเฮ้ยเดินไปซื้อให้ไหม
อืม
เราไม่มีฝีมือด้านศิลป์นะแต่เรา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 ออกออกแรงไปเดินไปซื้อให้ไหมเพราะว่างานบางงานมันก็ไม่ได้เหมาะกับเราอย่างเสมอไป
ครับ
เนาะโอเคนะครับในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเรื่องทีมหรือว่ากลุ่มกลุ่มงานกลุ่มอะไรต่างๆมากมายนะครับนะหวังว่าน้องๆน่าฟังแล้วจะได้อะไรเยอะไปจากคลิปนี้นะครับซึ่งพี่ว่ามันค่อนข้างเข้าใกล้ทุกคนแหละเรื่องทีมนะครับไม่มันเรื่องทีมใกล้สุดก็คือเรื่องทีมเรียน
ไม่มากก็น้อย อืม
มันใกล้สุดแล้วแหละใกล้สุดๆแล้วแหละนะครับช่วงนี้เปิดเทอมด้วยนะใครขึ้นแบบชั้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับใครขึ้นจากชั้นสามไปชั้นสี่ทุย
มากๆไม่ใช่
ไม่ใช่ใครขึ้นแบบว่าชั้นแบบเริ่ม
ชั้นหนึ่งไปชั้นสอง
เริ่มต้นใหม่แบบขึ้นขึ้นมหนึ่งเพิ่งขึ้นมสี่
อ่า อืม
เพิ่งขึ้นอ่าปสี่อะไรอย่างเงี้ยตาม
เพิ่งจบป หก
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะค่อนข้างใกล้ตัวน้องพอสมควรนะครับนะโอเคก็วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้กันนะชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพจเราช่องเราทั้ง Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป talk สนุกสนุกอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องบรรณาการในวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเราสวัสดีครับ
เมกาพลาซ่า